สวัสดีครับ สวัสดีอีกนะครับ วิดีโอนี้เสียงน่าจะดีนะ ขอให้เป็นเช่นนั้น <laughs> สตาร์ทเครื่องรอไว้ก่อน นะครับ ก็ กลับบ้านแล้วนะ คือเวลาผมจะ ไปไหนมาไหนเนี่ย ผมไม่มีแบตกล้องหลังนะครับ แบตกล้องหลังก็เสื่อม เอาว่าใช้ไม่ได้นั่นแหละ ก็เลยต้องพึ่งสายอย่างนี้นะครับ เพื่อเสียบกับ ตัวสำรองไฟ หรือที่เราเรียกกันว่า power bank นั่นแหละ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย โอเค ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราต้องการนี่ จะหยิบยากเหลือเกินนะ เริ่มเหม็นน้ำมันละ เข้าไปสิ โอ้ย อย่างนี้แหละครับ ไม่มีแบตกล้องหลังมันก็จะลำบากหน่อยนะ ผมมองว่าจำเป็นนะครับกล้องหลัง เพราะว่า สำหรับมอไซค์แล้ว <laughs> มีเหตุอะไรมา ถ้าไม่มีกล้องหลังนี่คือแบบ นะ มโนอะไรไม่ได้นะฮะ ถ้าจะบอกว่าเอ้ยคนนี้ มาใกล้เรามาชนเรา นะ ถ้าสมมติไม่มีใครเห็นนอกจาก สมมติถ้าเกิดว่าไม่แถวนั้นแบบไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยนะ เถียงกันให้ตายนะ มันก็เท่านั้น อ้าว พอดีไฟเพิ่งเข้าแบต ผมว่าเครื่องมันร้อนแล้วเนี่ย <laughs> น้ำมันเครื่องก็ไหลลงหมดแล้วแหละนะ เครื่องเดินเบาลงแล้ว ก็ดีนะครับ เป็นเรื่องดีเลย เราต้องจะ <laughs> เฮ้ย เราต้องวอร์มเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทาง ก่อนที่จะ พารถวิ่งนะ พูดง่ายๆ เวลาออกตัวนี่เสียวๆนะฮะ เสียวอะไรรู้ไหม กลัวว่าตัวเองอ่ะลืมนะครับ ลืมปลดที่ล็อกดิสเบรก <laughs> หลายครั้งแล้วนะ โอ้ รถอะไรเนี่ย มันเป็นรถลาก รถลากจริงๆนะครับ เดี๋ยว ที่รัดคางมันจะหลุด <laughs> วันนี้วันจันทร์ว่ะ ไปออกเดินทาง วันนี้ดูเหมือนจะไม่ติดอะไรเลยนะฮะ ดูเหมือนจะไม่ติดมากนะ95 วิ กระจกผมมัวมัวนะกระจกขวาเนี่ย มีใครมาไหม ไม่มีใครออก และมีใครตรงไหมโอเคไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวหมดเลย อยากจะจอดแล้วแบบเช็ดกระจกจัง แต่มันก็ยังมองเห็นอยู่แหละนะแค่มันแบบ มันมัวนะครับ โอเคขวาไปได้ แบกอะไรมาล่ะนี่เฮ้ยเจ้า อ้าวโดนล็อกซะแล้ว <laughs> อีคาเรานะครับ มิตซูบิชิแลนเซอร์อีคา เห็นโล่งๆแบบนี้นะ รามคำแหงน่าจะหนักเชื่อสิ เย่จตุรทิศแล้ว ก็นี่แหละจตุรทิศ อันนี้ยังไงล่ะนี่ ตกลงเขาจะเอาเลนไหนเลนนี้ใช่ไหม ผ่อนแล้วผ่อนแล้วระวังหน่อย ข้างหน้านี่โค้งเรียกว่าโค้งอันตรายก็ว่าได้นะ ถ้าใครไม่ชินโค้งก็จะแย่หน่อยนะครับ ถ้ามาแบบเร็วๆไม่ดูอะไรอ่ะ
โว้โว้โว้ ออกขวาเลย ระวังอันนี้ล่วงใส่ไปใกล้มากนะ <laughs> รถเก๋งเอ้ย มันจะล่วงใส่หน้ารถเอาดิ ไปขับใกล้เขามาก แต่จริงๆแล้วไอ้รถบรรทุก ไอ้ของแบบนี้มันน่าจะมีอะไรปิดท้ายหน่อยนะ หล่นใส่รถข้างหลังแล้วมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะ1789ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ป้ายทะเบียนสวยว่ะ <laughs> หลังมาเร็วจังเบาๆหน่อยก็ได้นะ เขาเบรกกันแล้วเนี่ย ออกซ้ายจ้า ดูดิจะมีคันไหนหักซ้ายไหม ไม่มั่นใจ เอาน่าจะออกกลางได้แล้วแหละแบบนี้ โอเคสวย เยยเยยเยยระวังเขาหน่อย กระบะเขาจะเบรกให้เรานะฮะแต่เราชิงเบรกก่อน <laughs> มันเป็นการ ให้เกียรติกระบะหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปซิ่งมุดพูดพลาดมัน ไม่ถูกต้อง อะไรวะเนี่ย นึกว่างู <laughs> อยู่ใต้ท้องรถ ค่อยๆไปนะ รู้สึกว่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับสำหรับ ที่บอกว่าเมื่อกี้มันโล่งๆนะ นี่แหละ มันเริ่มรู้เรื่องตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตามหลักแล้วตรงนี้ ถ้าเอาว่า 100% นะฮะตรงนี้จะติดสัก 70% แสดงว่าอันนี้เป็น1 ใน 70ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ จากประสบการณ์ที่ขับมาเส้นนี้ ก็บอกเลยว่าก็น่าจะหนักหน่วงอยู่นะ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเอาไง <laughs> ไม่รู้ยังไงนะเดาใจยากเหลือเกิน ไป นี่แหละเนาะชีวิตมอไซค์ในกรุงเทพ โอกาสได้วิ่งในเลนนี่มีน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องวิ่งไหลเลนถนนเนี่ย <laughs> ไฟยังไงวะนี่เฮ้ย ไฟแปลกๆ มีความรู้สึกว่าบนทางด่วนบนทางยกระดับก็น่าจะ ติดสาหัส นะ คือมันส่อแววตั้งแต่ตรงนี้แล้วอ่ะ <laughs> ก็ ไม่รู้ฮะ ดูกันไป เฮ้ยมีคนเดิน น้ามาทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้ว เอ้ย คือจริงๆมันไม่ใช่ ถนนหรือเส้นที่แบบว่า คนควรมาเดินนะ บอกแล้วฮะมีทุกอย่าง อันนี้ยังไงวะเนี่ย เป๋ๆนะเนี่ย เป๋ๆนะเนี่ย มือใหม่หรือเปล่าวะ <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะเล่นโทรศัพท์นะฮะแต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับ เขาน่าจะมือใหม่เลยแหละ เขาจับพวงมาลัยสองมือในท่าที่ถูกต้องนะครับเมื่อกี้ ในท่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ10 นาฬิกากับ2 นาฬิกานะฮะ แล้วก็อยู่ในลักษณะที่แบบว่าขี้กังวลนิดนึงนะครับ จ้องเพ่งไปที่ถนนนะครับอย่างเดียวจริงๆก็โอเคไม่ว่ากันนะฮะ น่าจะ คนใหม่จริงๆนั่นแหละ มีอะไรเนาะ ออกมาไหมเฮีย ออกไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยขี้เกรงใจเกินเหตุเนาะ ดูดิเราได้ไหม เบรกแล้วเบรกแล้ว นี่แหละครับข้อดีของการมองกระจกหลัง เวลาผมมองกระจกหลังผมจะเห็นทั้งหน้าและหลังพร้อมกันนะฮะ คือจริงอยู่ว่าตาเรามันไม่ได้ที่จะโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งตลอดนะครับแต่หมายความว่า ถ้าหน้าเราเนี่ยมันจ่ออยู่กับกระจกนะครับแล้วก็ ข้างหน้าถนนพร้อมกันเนี่ย มันจะกรอกลูกตาได้เร็วนะครับแล้วก็สามารถ มองเห็นได้ทันท่วงที ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกที่เอาไอ้กระจกหลังออกนี่เอาออกเพื่ออะไร คือกระจกเขามีไว้ เดี๋ยวไม่ไว้ใจคันนี้เดี๋ยวรอก่อน ผมไม่ไว้ใจคันนี้นั่นไงล่ะ <laughs> นั่นแหละเขา มันมีเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เพื่อให้เรามองหลังแล้วก็ จะได้ไม่ต้องหันไปมองหลังด้วยคอนะ ให้เราใช้สายตาเนี่ยมองกระจกหลังเอา อ่านเกมแป๊บนึงเดี๋ยวนะ ข้างหน้าจะเบรกหรือยัง โอเค ให้สัญญาณเขานิดหนึ่งนะ ตีไฟสูงไฟอะไรก็ได้บอกเขาหน่อย ว่าเราจะขอไป เวนแล้วครับ What the hell เยอะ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  ผมไม่ออกข้างนะ มันทำให้รถติด ผมรอได้ <laughs> ต่อให้ว่าตัวเองจะรีบร้อนแค่ไหนนะครับ ผมก็ขับรถแบบรอได้ เพราะต่อให้เรารีบไปแค่ไหน เราก็มาจอข้างหน้าอย่างนี้อยู่ดีนี่เห็นไหม แต่รู้สึกว่ารถบรรทุกขับขวาเยอะนะครับ ขับข้างไหนก็เหมือนกันน่ะ ข้างไหนก็ค่าเท่ากันนะเพราะรถมันติด เฮ้ย นี่คือกรุงเทพเมืองฟ้าอมร ไม่รู้ว่าอันดับหนึ่งของโลกหรือยังนะเรื่องรถติดเนี่ย เราใกล้ถึงจุดเลี้ยวแล้ว ข้างหลังเปิดไฟสูงมาเลย เขาลืมแล้วมั้งว่าเขาเปิดไฟสูง ไม่ใช่เรื่องดีนะฮะเปิดไฟสูง ในสภาพถนนอย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าเป็นรถติดนะเปิดไว้เถอะนะ จะเปิดก็เปิดแล้วแต่เจ้า ไม่ว่ากัน ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ <laughs> คนอื่นเขาอาจจะว่าก็ได้หรือไม่ว่าก็ได้ แซงก่อนแซงก่อน โอเคเอาละทีนี้ นั่นไง <laughs> ดีนะผมมองหลังก่อน ถ้าใครไม่ได้มองหลังนี่บอกเลยว่าเสร็จนะครับเมื่อกี้ ชนนะอันนี้มีไหม อ๋อนู่นไปนู่น <laughs> ผมนึกว่าจะออกตัดหน้ารถ หกล้อนะ ดูดิใครจะทิ่มออกมาไหม มีนะครับมีนะลงอย่างเงี้ยแล้วมีทิ่มออกมานะ เย่ เอาไงนะ โอ้ยพี่ยังออกขวาอีกเหรอ น่าจะเข้าในนะ MT อะไรอ่ะ 09โอ้ยอย่าไปตัดหน้ารถยนต์เขาเลย ตรงนั้นอ่ะไม่ดี ไปนี่ดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกหัวให้เขาหน่อย นะฮะเป็นการขอบคุณ <laughs> ระวังระวัง ไปเร็วมาก เฮ้ย <laughs> ดูด้วยนะครับเผื่อมีอะไรข้างหน้า เอาไงดีเนี่ยเขาจะเลี้ยวว่ะ โอเคให้เขาดีกว่า ไม่งั้นเลี้ยวไม่ได้หรอก ข้างหลังก็เลี้ยว โอ้ยอย่าไปหาปาดหน้าเขานะให้เขาเลี้ยวหน่อยไม่ได้เลย ไม่รู้ใครนะ โอเคถูกต้องแล้วไม่มีใครปาดหน้าเขานะครับ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อย ยูเหล็กเส้น ระวังเด้อเหล็กเส้น เสี่ยงไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า ไม่คุ้มไม่คุ้ม ถึงแล้ว ผมว่าวันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรเท่าไหร่นะ มันก็พอไปได้นะ ไม่ได้ถึงกับว่าแบบแย่อะไรนะครับ เรียกว่าติดปกตินั่นแหละถูกต้องแล้ว ติดตามปกติ ไอ้นี่เลี้ยวพ้นนะฮะ เฮียใช้วงเลี้ยวได้คุ้มมากเลย ระวังหน่อยเด้อข้างหน้านะ ทางคนข้ามนั่นนะ ลงไหมนี่ อุ้ยรถเมล์แน่นปลาป่องเลยวะ มีไหมเนี่ย โอเค อยู่นู่นหนึ่งคนยังไม่ข้ามมา ไฟเขียว15 วินาทีฮะ ผมเสียวคนข้ามนะตรงนี้ก็มีคนข้ามนะ คืออารมณ์แบบคิดจะข้ามก็ข้ามอ่ะ อันนี้คิดจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะครับไม่ได้ดูอะไรหรอก <laughs> เลี้ยวมาเฉยๆนะ เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ ให้คิดเสมอนะฮะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว ไฟแดงแล้วจ้า เอาไงเฮีย ตูเข้านี่แหละเอาใครจะไปก็ไปทีนี้ ตูไม่ไปตูจอดแช่ ตูจะรอไฟแดง <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ หัวหมากเซ็นเตอร์จริงๆผมไปได้เนี่ยแต่ผมไม่ไปนะ ผมก็จอดรอไฟแดง เดี๋ยวจอดรถต้องเช็คกระจกสักหน่อยแล้ว หมองเป็นหมองเลยวะ ก่อนใช้รถก็ลืมเช็คกระจกเนาะ ออกไหม เสียวเสียวเสียว <laughs> อยู่เลนกลางไว้ก่อน อยู่กลางเลนไว้ก่อน เขียวแล้วครับ ได้อยู่นะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ใกล้ชิดกันเกินไป ไป เจ๊เลื่อนรถ <laughs> คันนั้นยังงงอยู่นะ เอาแดงแล้วเหรอเขียวแล้วเหรออะไรอารมณ์นั้น โอเค ว่ามาใครจะลักไก่ <laughs> นี่คือความเคยชินของถนนนะฮะเราก็จะรู้ว่าจุดไหนแม่งลักไก่กันบ่อย ตรงเนี้ยมีครับ ระวังเฮียระวัง เฮ้ย GTR เว้ย ว้าว35ด้วยทย35 <laughs> ก็คือเขาเป็นนิสสันสกายไลน์ GTR R35 นะครับคันข้างหลังนะ โอ้โหป้ายทะเบียน35ด้วย โคตรเท่12 ล้านนะครับมือหนึ่ง ไอ้คันนั้นอ่ะ ก็หลายตังค์อ่ะ มือสองยัง5 ล้าน6 ล้าน ไม่มีตังค์หรอก ขับ400นี่ก็บุญหัวละ เอาไงเอาไงไม่มานะโอเค เยอะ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 มีคนขวามือ ไอเราก็นึกว่าชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ขอไปนะครับ ขอไปได้บ่ ขอไปโอ้โห รถเมล์ตู ให้รถเมล์ไปก่อน หมดยัง หมดนะ <laughs> โอเคครับผมจบวิดีโอเท่านี้แล้วกันนะ ผมจะเข้าบ้านผมละ <laughs> สนุกสนานดี โอ้โหแล้วใครมาเล่น planking ตรงเนี้ย โอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ